เราจะสงบนิ่งทำไม หนูไปหยิบหวีดีกว่า หวีแล้ว สวัสดีค่ะ ได้ไหม คือ มันถึงวันงานแล้วพูดเถอะ หนูจะไปงานเปิดตัว หนังนะคะ เรื่อง Fast and Furious นะคะ ที่ไอคอนสยามนะคะทุกคน ใครอยากเจอก็มาเจอได้นะคะ มี member ประมาณหกท่าน ก็นี่นะคะ หนูจะมา <laughs> ทุกคนคือหนูไม่กล้าพูดเสียงดัง เพราะว่า หนูอยู่ตรงหน้าห้องแบบ ไม่ใช่หน้าห้องมันคือแบบ สมมุติว่าในนี้นะคะ ทุกคนมันจะเป็นแบบหนึ่งช่องหนึ่งนี้ใช่ไหม ข้างๆหนูเป็นประตูห้องแล้วแบบประตูมันไม่เก็บเสียงนะคะ หนูไม่กล้าพูดเสียงดังเพราะว่าพี่แม่บ้านอยู่ข้างนอกนะคะทุกคนหนูเขิน <laughs> โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็แต่งหน้ายังไม่เสร็จเลยนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะมาหนีบผมนะคะ เพราะว่า ผมหนูยุ่งมากนะคะ หนูเลย หนูก็เลยจะมาหนีบผมให้ทุกคนดูนะคะ เนื่องจากว่าหนูว่างแล้วหนูก็ไม่มีอะไรทำนะคะ แล้วหนูก็ดูแบบว่า ดู Get Ready with Me ของคนเกาหลีมา คนญี่ปุ่นแล้วหนูก็เลย รู้สึกว่าหนูอยากพูดบ้าง เพราะว่าแบบ เวลาหนูหนีบผมหรือแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ปะ หนูจะชอบเปิดคลิปแบบแต่งหน้าทำผมของคนเกาหลีคนญี่ปุ่น ไปด้วย แต่ว่าแบบ ไม่ได้เอาหูฟังมาอะอยู่ข้างนอกเงี้ย เดี๋ยวหนูจะมีภาษามือให้ ภาษามือภาษามือ งงปะ จะพูดเลยนะ ปกติหนูจะชอบดูแบบ อะไรนะ หนูชอบดูแบบ ฮะ หนูชอบดู YouTube ที่เขาแบบ เออ แต่งหน้าแต่งตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าหนูอยากพูดบ้าง เพราะว่าแบบ หนูรู้สึกว่าหนู หนูอยากพูดบ้างอะหนูอยากเป็นคนพูดบ้าง หนูดูเขาเยอะแล้วทุกคน แล้วก็ ทุกคนต้องรอดู vlog vlog ที่หนูไปญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่า <laughs> หนูตั้งใจตัดมาก แต่ว่า มันอาจจะงงนิดนึงนะคะ แต่ว่า ก็ขอให้ทุกคนเตรียมใจ <laughs> หนูกำลังคิดอยู่ว่าจะพยายามลง YouTube บ่อยๆอ่ะ หนูรู้สึกว่า หนูก็ชอบตัดต่ออยู่นะ แต่ว่าหนูก็เหนื่อยเหมือนกัน คือหนูเพิ่งรู้ว่าตัดต่อมันเหนื่อยขนาดเนี้ยทุกคน หนูแบบตัดไปตั้งนานแบบครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย ออกมาแค่สองนาทีเองอะ ล็อกเดียว ตัดเย็นจบโรโชว์ ก็จริง แต่ว่าหนูเพิ่งแบบเพิ่งมาเริ่มตัดจริงๆจังๆเองทุกคน การหนูเปิดการ์ตูนดูดีกว่าทุกคนเดี๋ยวหนูติดการ์ตูนมากนะคะทุกคน หนูเพิ่งดู สองห้า วันนี้หนูดู Rick and Morty ทั้งวันนะคะทุกคนเพราะว่า หนูอะเครียดเรื่องไม่ได้เครียดหนูแค่แบบ เตรียมตัวเรื่องสอบมหาลัยนะคะทั้งที่หนูม สี่หนูงงเหมือนกันคือหนูเตรียมตัวเรื่องสอบมหาลัยอยู่แล้วแบบว่าคือหนูอะกลัวว่าช่วงนั้นหนูจะไม่มีเวลาเว้ยทุกคนเพราะว่าตอนนั้นใช่ป่ะหนูจะอายุประมาณสิบแปด สิบเจ็ดเกือบสิบแปดแล้วตอนนั้นคือหนูกำลังจะขึ้นมหาลัยแล้วมันก็ ช่วงนั้นน่าจะยุ่งใช่ช่วงนั้นน่าจะยุ่งมากๆ เพราะว่านี่ก็สามปีแล้วใช่ไหมทุกคนทุกคนอีกสามปีอืมน่าจะยุ่งกับอะไรสักอย่างอยู่ทุกคนก็น่าจะดูใช่ไหมนั่นแหละ เพราะว่าหนูจะไม่พูดตรงๆแต่ว่าอันนี้คือสามปีใช่ป่ะทุกคนแล้วก็อีกสามปีหนูจะเข้ามหาลัยอืมแล้วก็นั่นแหละทุกคนแล้วคือหนูก็คิดว่าหนูน่าจะยุ่งมากแน่ๆใช่ป่ะหนูก็เลย หนูก็เลยแบบทำไงดีทำไงดีแล้ววันก่อนหนูก็ปัดไปเจอ TikTok อันนึงของแบบคนต่างประเทศใช่ป่ะเขาบอกว่า คือหนูทำไงดีทำไงดีคือหนูอะแค่ไม่ที่หนูพูดว่าทำไงดีทำไงดีอะคือหนูอะกลัวว่าหนูจะแบบไม่มีเวลาเตรียมตัวสอบพวก ไอ เอล แซท อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะทุกคนหนูก็เลยแบบ ทำไงดีทำไงดีแล้วหนูก็เลยไปเปิด TikTok แล้วหนูก็ หมายถึงว่า ไม่ใช่ว่าหนูเครียดหนูไปเปิด TikTok หมายถึงว่าหนูเล่น TikTok อยู่ปกติใช่ป่ะแล้วหนูก็เจอคลิปคนต่างประเทศคนนึงขึ้นมาในฟีดแล้วเขาบอกว่าถ้าอยากสอบ ไอ เอล ได้เยอะๆอะให้แบบดูการ์ตูนเว้ยทุกคนคือหนูก็ดูการ์ตูนอยู่แล้วแบบ Cartoon Network อะไรเงี้ยดูเป็นประจำเลย แต่ว่าคือหนูอะ ดูแบบบางเรื่องที่หนูดูอะหนูดูเป็นพากย์ไทยเพราะว่ามันชินตอนเด็กๆแล้วหนูรู้สึกว่าพากย์ไทยมัน comfort ที่สุดเลยไงหนูชอบแบบนักพากย์คนไทยมากๆรู้สึกว่าชอบชอบนักพากย์ Cartoon Network ทุกคนที่เป็นคนไทยแบบชอบมากเขาบอกให้ดูภาษาอังกฤษซับอังกฤษ ดูไปปีนึงเขาบอกว่ามันจะดีขึ้นเว้ยทุกคนหนูก็เลยดูทั้งวันเลย ดูทั้งวันที่แบบว่าทั้งวันนะคะ แล้วแบบว่าหนูก็ไปดูในเมนต์ใช่ปะว่าแบบควรจะดูเรื่องไหนดีแล้วเขาก็บอกว่า ถ้าเป็นแบบชีวิตประจำวันแบบว่าคุยกับเพื่อนแบบตลกตลกอะไรเงี้ยก็ดู Rick and Morty ก็ได้ หนูก็เลยแบบ อ๋อโอเคงั้นหนูจะดู Rick and Morty แต่ว่าหนูก็ดูหลายๆเรื่องเหมือนกันหนูดู Rick and ถ้าช่วงนี้นะคะหนูดู Rick and Morty แต่ว่า Rick and Morty อ่ะหนูไม่เคยดูแบบหนูเคยดูตอนเด็กมากๆหนูจำไม่ได้แล้วหนูเพิ่งมาดูแล้วก็ เมื่อก่อนหนูดู Teen Teen Titans นะคะแล้วตอนนี้ก็กลับมาดู Teen Titans Go แล้วก็ Gumball Adventure Time Sonic เอ่อ Ninjago มีอะไรอีกอะ กาฟิลใช่ แล้วก็ซิมสัน คิมพอสซิเบิลเอ่อ วิมปี้คิด แล้วก็ โซเฟีย มินนี่ มินนี่โบเฮาส์ ดูเยอะมาก วันนี้มีเรียนเหรอ มีเรียนค่ะทุกคน แต่ว่า หนูลาครึ่งวันมาเพื่องานนี้นะคะ ไม่ไม่คือหนูลาครึ่งวันแบบบ่อยมากทุกคน เพราะว่าเรียกว่าอะไร เวลามีงานหนูลาครึ่งวันตลอด แล้วหนูก็ไม่เคยจะเรียนเต็มวัน แล้วตอนนี้ขณะนี้นะคะ เพื่อนๆกำลังเรียนวิชา <gasps> โอ้ my god ทุกคนอยากเรียนวิชานี้มาก คือหนูเพิ่งเปิดเทอมเมื่อวานใช่ป่ะ แล้วแบบหนูรอวิชานี้นานมาก แต่ว่าหนูไม่ได้เรียน แต่ไม่เป็นไร หนูจะมาดูหนังแทน หนูเขาเลยนะเขากำลังเรียน business กันอยู่ทุกคน หนูอยากเรียนอ่ะ ไม่เป็นไรถ้าว่า business มีอีกวันพฤหัส พฤหัสหนูไปเรียนไหม พฤหัส เอ้า พฤหัสหนูก็ไม่ได้ไปเรียน พฤหัสหนูมีงานทั้งวันนะคะทุกคน เสียใจจุง เสียใจอะทุกคน หนูลาไปหนูไม่ได้เรียน ที แคส ไม่ได้เรียนสังคม แล้วก็ไม่ได้เรียน business นะคะ ซึ่งดีแล้วสองอันแรก แต่ว่าหนูอยากเรียน business แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ หนูชอบทำงานมากกว่า แม่บอกว่าถ้าเข้านิเทศได้ นิเทศ นิ นิเทศแบบ นิเทศมหาลัยตืดได้ แม่จะ หนูขออะไรแม่จะให้หมดเลย <laughs> สรุปเข้าไม่ได้ <laughs> แต่ว่าหนูว่าหนูเข้าได้แหละทุกคน ถ้าหนู ถ้าหนูตั้งใจ <laughs> ทุกคนหนูจะขออะไรแม่ดี หนูอ่ะอยากขอแม่ไป คือหนูมีประเทศที่หนูอยากไปแบบ มาก หนูไม่รู้หนูจะขอแม่ไปได้ไหม หนูอยาก หนูอยากไปอังกฤษนะคะทุกคน หนูยังไม่ ตั้งแต่หนูเกิดมาหนูยังไม่เคยไปอังกฤษเลยทุกคน ความจริงหนูอยากไปอังกฤษแล้วก็อยากไปนิวยอร์กด้วยนะคะ แต่ว่านิวยอร์กน่าจะน่ากลัวไปสำหรับหนู แต่ว่าอังกฤษอะ ไปอะไม่รู้ว่าตอนนั้นอะถึงตอนนั้นอะ จะรอดไหม เพราะว่า เพราะว่าสำเนียงเขาก็จะเป็นสำเนียง British ใช่ป่ะทุกคน แล้วหนูเป็นคนแบบสำเนียงอเมริกันมากๆ แบบ หนูเป็นคนสำเนียงอเมริกันนะทุกคน เพราะว่า รอบตัวหนูเขาอเมริกันกันหมด แบบไม่ไม่ใช่แม่หนูนะ หมายถึงว่าแบบคุณครูเพื่อนเวลาพูดอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีแบบสำเนียงอังกฤษแบบอังกฤษใช่ป่ะ แล้วหนูก็หนูจะฟังเขาออกไหม อยากไปเหมือนกันใช่ไหมอยากไปมาก อยากไปอยากไปอยากไปชอบตะวันตกเหรอ เออก็ชอบค่ะแต่ว่าหนูก็ชอบเอเชีย แบบคือถ้าถามว่าโนหนึ่งประเทศโนหนึ่งก็คงเป็นญี่ปุ่นอยู่ดีค่ะแต่ว่าญี่ปุ่นไปบ่อยแล้วไงทุกคน ไม่บ่อยหรอกสองรอบเอง ทุกคนคือแบบ คือแบบ ผมหนูอะ เวลาแบบ แบบพรุ่งนี้ใช่ป่ะทุกคนผมหนูมันก็แบบเอ้ยแบบหลายรอบคือพรุ่งนี้ผมหนูมันจะมันแน่ๆตอนหนูตื่นแล้วแบบมันจะมันแค่ตรงแค่ตรงหน้ามาแล้วคือแบบ ตรงนี้มันไม่มันอ่ะทุกคนแต่ว่าหน้าม้ามันมันหนูก็ต้องสระคือแบบหน้าม้าหนูเป็นอะไรไม่รู้แบบว่าสระแค่สระแค่หน้าม้าก็ยังมันอยู่ดีแต่ว่าต้องสระทั้งหัวถึงมันจะหายมันอ่ะทุกคน หนูแบบเหนื่อยมากกับหน้าม้าเพราะว่าพรุ่งนี้ใช่ป่ะหนูต้องไปโรงเรียนตอนเช้าแล้วตอนเย็นอ่ะ หนูต้องกลับมาถ่ายงานที่หอ แล้วหนูก็ไปโรงเรียนหนูก็แบบ วันนี้หนูไปโรงเรียนแบบไม่สระผมมาแบบโอ้โหแย่มากทุกคนไปโรงเรียนหนูก็กลับมาละครึ่งวันกลับมาสระผมที่บ้านแบบแย่มากแบบหน้าม้าหนูเป็นไงแบบ แบบพันกันแบบถักเปียได้อะทุกคน หนูก็ไม่รู้ต้องทำยังไงชีวิต มากลุ้นมากแบบลุ้นมากคือหนูเป็นคนคือเดี๋ยวนี้ แบบโซเชียลทำให้เราสมาธิสั้นขึ้นใช่ป่ะทุกคนแต่ว่า ภาวะสมาธิสั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้กับหนังเรื่องนี้หนูไม่สามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยยกเว้นตอนที่หนูไลน์บอกแม่ว่ามารับหนูเลยได้แล้ว ทุกคนแม่หนูดื้อมากหนูเหมือนคุยกับแม่เหมือนคุยกับเด็กเลยอ่ะหนูเหนื่อยอ่ะทุกคนช่วยหนูด้วย หนูเหนื่อยมากทุกคนทำไงดีกับคุณแม่ที่แก่แล้วแต่ทำตัวเหมือนเด็กตลอดเวลา หนูเหนื่อยทุกคน เหนื่อยกับผู้ใหญ่บ้านนี้มากคือเขาทำตัวเป็นเด็กกันทุกคนแล้วแบบ ตอนตอนตอนเช้าไม่เป็นนะชอบเป็นดึกๆชอบเป็นตอนที่หนูแบบ ตอนที่หนูแบบมีวุฒิภาวะ ตอนเช้าหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนไม่ค่อยมีวุฒิภาวะ แล้วแม่ก็จะแบบ โมเก็บงูเก็บกุกกึกกึกบ่นบ่นบ่นพอตอนเย็นนะพอหนูมีวุฒิภาวะใช่ปะแม่ก็จะแบบทำตัวแบบ ทุกคนแม่หนูอะเป็นนิสัยแบบ นิสัยแบบเด็กอะแบบชอบทำแบบแม่หนูชอบแบบ แบบเอ๊ะเอ๊ะแบบไม่รู้เรื่องอะทุกคนแบบหนูรู้นะบางทีแม่ได้ยินหนูอะแต่แม่ชอบทำเป็นแบบ อะไรนะอย่างเงี้ยหนูแบบอ้า หนูแบบอ้า รับไม่ได้อะทุกคนรับไม่ได้จริงๆ ใครก็ได้ช่วยหนูด้วย บอกว่าแม่จะออกมาตี ทุกคนคะเราไม่รณรงค์ความรุนแรงในครอบครัวนี่พูดจริงแบบซีเรียสนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เมื่อก่อนแม่หนูก็ยังตีหนูอยู่แบบเมื่อก่อนแบบนานมากๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้หนูไม่ตีแล้วแบบแม่หนูไม่ตีแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า ถึงเราจะทำผิดร้ายแรงขนาดไหนแบบถ้ามันไม่ได้ร้ายแรงแบบถึงขั้น แบบอะไรขนาดนั้นก็ไม่ควรมีการทำร้ายกัน คนเข้าใจไหม ทุกคนได้เกรดสองแล้วก็หลังจากนั้นหนูก็ตั้งใจเรียนเลขมากๆแบบตั้งใจเรียนเลขมากๆนะคะเพราะว่าหนูไม่อยากโดนครูสอนพิเศษดุจนหนูได้สิบ สิบเจ็ดหรือสิบแปดเต็มยี่สิบอะทุกคนแบบเป็นคะแนนเลขที่สูงที่สุดในชีวิตแล้วมันเป็นคะแนนดิบแบบแบบไม่ได้เอาจากจากแบบ จากงานอะไรเลยมันมาจากสมองของหนูล้วนๆแล้วหนูรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากเพราะตอนหนูตั้งใจมากจริงๆแต่ตอนนี้หนูไม่มีไฟทำงานนะคะทุกคนแต่ว่าหนูก็ต้องทำให้ได้เพราะว่าหนูจะเข้ามหาลัย หนึ่งทุกคนหนูขอหลับตาหนึ่งคือตาหนูแห้ง โอเคกลับมาแล้ว โอเคต่อไปนะคะเลือกกรุ๊ปอะไรหนูเลือกกรุ๊ปโอค่ะ วงดนตรีในดวงใจ เออ หนู ตอบเป็นศิลปินแล้วกันหนูชอบ ศิลปินและวงของเขาหนูชอบ B b a d u B ค่ะเป็น ศิลปินใช่ค่ะ B b a d u B แล้วก็ชอบ Men I Trust ค่ะแล้วก็ชอบ Taylor Swift แล้วก็ชอบ Tattoo Color แล้วก็ ชอบ Mind Freak ค่ะแล้วก็ คือหนูฟังเยอะมากๆจนหนูคิดไม่ออกว่าหนูต้องชอบใครบ้างเพราะหนูฟังเยอะมากใครอยากรู้ก็ไปดูใน playlist หนูได้นะคะแล้วก็ชอบ ที วี Girl ค่ะแล้วก็ ชอบ Radiohead ค่ะ อันนี้คือหลักๆที่แบบหนูฟังชอบ YOASOBI ค่ะแล้วก็ ชอบ เออหนูอ่านชื่อเขาไม่ออกทุกคนรู้จักไหมคือเขาเป็นวงเก่ามากๆที่ร้องเพลงคืนวันศุกร์อะทุกคน Saliva Bas Trust something นะคะวงนี้หนูชอบมากเป็นวงไทยนะคะ แล้วก็ Polyphia ก็ฟังบ้างค่ะ ประมาณนี้แหละทุกคนแล้วก็หนูชอบฟังเพลง ฟิลิปปินส์นะคะทุกคน ฟิลิปปินส์มาเลเซียงงปะงงเหมือนกันคือหนูชอบมากรู้สึกว่าเพลงเขาเพราะมากๆทุกคนหนูจะเปิดเพลงให้ฟัง คนนี้มาจากเพลงเจ้าของเพลงมาจากจาการ์ตานะคะทุกคน โอเคต่อไปนะคะ ต่อไป เออนิสัยตอนเด็กที่ต่างจากตอนนี้ ไม่ต่างเลยหนูเหมือนเดิมทุกคนเออ มันก็โตขึ้นตามวัยทุกคนแบบว่า แบบว่า แบบมุมมองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไปแบบรู้สึกว่า รู้สึก คิดไม่ออกอะทุกคน <laughs> คิดไม่ออกอะ รู้สึกแบบมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปเยอะมากแบบมุมรู้สึกว่ามุมมองเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะแบบรู้สึกว่า อะไรเดียมันคิดไม่ออกทุกคนนิสัยเหรอ อ๋อเมื่อก่อนหนูเป็นคนซนค่ะแบบว่าอยู่ไม่นิ่งต้องแบบหาอะไรปีนตลอดเวลาหนูเคยแบบว่า ทุกคนลองคิดภาพนะ อันเนี้ยคือพื้นดินปกติใช่ปะตรงเนี้ยมีกำแพงที่สูงมากๆสูงกว่า สูงกว่าพื้นบ้านหนูถึงข้างบนสูงมากๆสูงเกินที่ว่าหนูจะปีนขึ้นไปได้แต่ตอนนั้นหนูหกขวบค่ะหนูใช้ความสามารถของหนูในการเป็นอย่างนี้ทุกคนนี่คือกำแพงที่สูงมากๆ แต่ว่ามันข้างบนมันเป็นท้องฟ้าปกติ แล้วอีกฝั่งหนึ่งของกำแพงเป็นสระว่ายน้ำค่ะสระว่ายน้ำที่บ้านหนูและอีกตรงฝั่งเนี้ยที่หนูอยู่อ่ะมันคือ มันคือสไลเดอร์ที่ยอดสไลเดอร์อยู่ประมาณนี้แต่อันนี้คือกำแพงนะแต่ว่ายอดสไลเดอร์อยู่ประมาณนี้ หนูใช้ความสามารถของหนูตอนหกขวบในการปีนขึ้นไปบนสไลเดอร์แล้วก็ไปอยู่บนสไลเดอร์แล้วก็กระโดดข้ามกำแพงเพื่อที่จะลงสระว่ายน้ำ หนูไม่รู้หนูทำทำไมแต่ว่าหนูทำไปแล้วแล้วตอนนี้หนูก็ไม่มีความคิดที่จะทำอะไรที่มันลำบากแบบนั้นหนูรู้สึกว่าใช่หนูขยับตัวน้อยลงเมื่อก่อนหนูต้องขยับตัวตลอดเวลาแต่ว่าตอนนี้หนูชอบการอยู่เฉยๆ ชอบการอยู่เฉยๆมากๆหนูชอบ สบายหนูชอบอยู่เฉยๆแต่เมื่อก่อนหนูต้องหาเรื่องให้ตัวเองตลอด เดี๋ยวถ้าวันไหนมีโอกาสได้ไลฟ์แบบตรงข้างล่างหนูจะให้ทุกคนดูว่าหนูขึ้นไปได้ยังไงถ้าตอนนี้หนูก็น่าจะยังขึ้นได้อยู่นะคะ หนูพูดคนงงบ้าหนูทำไปทำไมหนูก็งงเหมือนกันแล้วหนูก็ไปอวดแมวหนูทำได้แล้วหนูก็ไปอวดน้องสาวหนู ไม่รู้เหมือนกันว่าทำทำไมนะคะ เหนื่อยมากไม่อยากไปโรงเรียนเลยหนูหนูย้ายห้องใช่ปะหนูจะเล่าให้ทุกคนฟังหนูต้องเล่าเรื่องนี้ก่อนคือแบบหนูย้ายห้องใช่ปะแล้วแบบ คือเพื่อนทุกคนในชีวิตหนูอะเพื่อนทุกคนในชีวิตที่แบบว่าอยู่สายเดียวกับหนูใช่ปะคือส่วนใหญ่เพื่อนส่วนใหญ่ในชีวิตหนูอะจะไปอยู่อีกสายหนึ่งสายวิทย์คณิตแล้ว เพื่อนสนิทคนเดียวแบบคนเดียวเลยของหนูก็คืออยู่อยู่ที่นี่นะคะอยู่อยู่สายอินเตอร์เหมือนหนูดังนั้นหนูก็แบบมีเพื่อนที่สนิทแบบสนิทอยู่ประมาณอีกห้าหกคนแล้วห้าหกคนนั้นก็ถูกแยกไปอยู่คนละห้องกับหนูซึ่งมีอยู่แค่สองห้องแล้วคือสุ่มห้องแบบสุ่มห้องให้หนูแบบสุ่มแบบระบบสุ่มคือแบบหนูได้ไปอยู่ห้องที่หนูแบบไม่รู้จักใครเลยซึ่งหนูเศร้ามากแต่ว่าไม่เป็นไรหนูจะทนนะคะไปแล้วทุกคนบ๊ายบายไปจริงๆแหละบ๊ายบาย หนูเข้าห้องก่อนนะ บายทุกคนเจอกันวันไหนก็ได้นะคะ